สวัสดีครับ วันนี้มาสอนเปลี่ยนสายกีตาร์นะครับ อ่าเป็นทรง Strat นะครับ เป็นลูกบิดแบบ Vintage นะ นี่ ตรงลูกบิดเนี่ยเราจะต้องสอดสายลงไปนะครับ ต่างกับลูกบิดปกติที่เราต้อง เสียบสายเข้าไปตรงนี้ใช่ไหมครับ แต่เนี่ยคือแทงลงไปนะครับ เดี๋ยวมาดูวิธีการเปลี่ยนกัน สำหรับคนที่ยังเปลี่ยนไม่เป็นนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูคลิปนี้เลยแล้วกัน ก็อุปกรณ์ที่ที่ใช้ก็จะมีคีม คีมตัดนะครับ ตัวนี้อย่างดีนะ ตัวนี้เป็น เอ่อ Made in Japan ครับ ตัวนี้ซื้อที่ร้านปีชานะครับ เชียงใหม่นะครับ ก็ ติดต่อที่คุณนิกได้เลยนะครับ ตัวนี้นะ ตัวนี้ผมใช้มา เกินห้าปีครับ ก็คมเหมือนเดิม สังเกตว่า จะไม่ จะไม่มีรอย ยุบ ลงไปเลย ตอนที่เราตัดนะครับ ก็จะแนบแนบดีเหมือนเดิม วิธีผมเปลี่ยนก็จะจะจับตรงนี้เนาะ แล้วก็หันปากคีมในลักษณะนี้นะครับ ผมจะจับตรงช่วงนี้เนาะ เพราะว่าถ้าเราไป จับตรงเนี้ย เราตัดตรงเนี้ย สายตรงนี้ก็อาจจะดีดมาถึงมือ โดนมือเราเนาะ ก็จะจับตรงนี้นะครับ ก็ตัด สังเกตว่าสายจะ ดีดไปทางนี้เนาะ ก็จะไม่โดนมือเรานะ เห็นไหมครับ ก็ตัดไปเลย ตรงนี้ผมลองผ้าหน่อยเนาะ เพราะว่าน็อตพวกนี้มันจะทำให้โต๊ะเราเป็นรอยได้ โอเค ทีนี้มาดูกันต่อครับ สายที่ใช้ในวันนี้นะฮะ ก็ผมจะ วันนี้จะใช้สายของ นี่ฮะ Black Diamond นะครับ ชอบลองของแปลกครับ Made in ยู เอส เอ นะครับ ตัวนี้เป็นเบอร์เก้า ผมใช้เบอร์เก้าเนาะ ก็ ผมจะเริ่มที่ ผมจะใส่สายหกก่อนนะครับ บางคนก็จะใส่เป็นฝาปิดเนาะ แต่ว่าผม ส่วนตัวแล้วผมจะไม่ ไม่ชอบปิด เพราะว่ามันลำบากต่อการเปลี่ยนสายเนาะ อันนี้ผมก็จะใส่ไปเลย ผมจะใส่ให้ครบทั้งหมดก่อนนะครับ ให้ครบทุกเส้นไปเลย สายค่อนข้างสดนะครับตัวนี้ สังเกตว่า สายจะค่อนข้างเด้งมาก ถ้าสายที่เก่าๆนะมันจะ มันจะย้วยนะครับ มันจะไม่ไม่ค่อยเด้ง โอเค ผมใส่เรียบร้อยครับ นี่นะฮะ แล้วก็ทีนี้มาดูข้างหน้ากัน ข้างหน้า ยังไง อ่า ลูกบิด Vintage เนี่ย วิธีการใส่นะครับ อ่า ทีนี้มาดูสายหกก่อน พยายามดึงตรงนี้ให้สุดนะครับ ดึงตรงนี้ให้สุดนะ แล้วก็ ลากมาถึงตรงนี้เนาะ โอเค วิธีการตัดของผมเนี่ย ผมจะกะ ให้อยู่ในลักษณะนี้ครับ สมมุติเราจับตรงนี้เนาะ ตึงๆนะครับ ให้สายมันตึงที่สุดเนาะ แล้วเราก็ดูตรงนี้ครับ ถ้าสายหกเนี่ย ผมจะ ผมจะตัดอยู่ในช่วงนี้ครับ ระหว่างลูกบิดสายสามกับสายที่สี่เนาะ แล้วผมก็ตัดเลย เรียบร้อย ต่อไปสายที่ห้า จับสายตึงๆนะครับ อ่า ผมก็จะให้อยู่ในช่วงระหว่างของสายสองกับสายสามนะ แล้วก็ตัด อ่า สายสี่ก็เหมือนกัน แต่ทีนี้ผมทำคล่องแล้วผมก็ ไม่ต้องวัดก็ได้นะครับ สายสาม มันจะกะได้เองครับ ถ้าถ้าเราทำเองบ่อยๆนะ สายหนึ่ง โอเค ทีเนี้ยอุปกรณ์อีกตัวที่ต้องมีนะครับ ก็จะเป็นตัวนี้ตัวหมุนสายเนาะ แต่ว่าถ้าใครไม่มีก็สามารถใช้มือหมุนได้นะ โอเค ทีนี้วิธีการใส่ใช่ไหมครับ ผมก็จะจับตรงนี้ ดึงให้มันตึงที่สุดนะครับ แล้วทีเนี้ยเราทำมือลักษณะนี้นะฮะ ส่วนตรงเนี้ยสายเนี่ยยัดเข้าไปให้สุดนะครับ สุดเลยนะครับ แล้วทีเนี้ยหมุนเลย หมุน แล้วกดตรงนี้ให้ ให้ มันหักเข้ามานิดนึงนะครับ สังเกตว่า เห็นไหมฮะ แล้วก็หมุน ตรงนี้อย่าให้สายมันหลุดมือนะครับ หมุนไปเรื่อยๆ โอเค เริ่มตึงแล้ว แผ่นกล้องมานิดนึง เสร็จแล้วหนึ่งสายนะครับ เดี๋ยวดู มันก็จะม้วนในลักษณะนี้นะครับ ถ้าบางคนอยากให้สายเป็นชั้น มากขึ้น เราก็จะกะให้มันยาวขึ้น เมื่อกี้สายหกผมให้อยู่ถึงสายสี่กับสายสามใช่ไหมครับ เราก็กะเผื่อไปเลย สายสามกับสายสองก็ได้ แต่ตรงนี้ผมต้องการแค่นี้นะฮะ เห็นไหมครับ สายที่ห้า ระหว่างตอนที่เราหมุนเนี่ยเราควรจะ ให้มือเราอยู่ในลักษณะนี้นะครับ นิ้วเรากดตรงนี้ไว้ เพื่อที่จะให้สายมันม้วนลงไปอยู่ในข้างล่างนะครับ ถ้าเราไม่กดสายเนี่ยสายมันจะไม่ม้วนเป็นชั้นนะครับ ตอนที่เรา ตอนที่เราตั้งหมุนสายเนาะ นี่สายที่ห้าเรียบร้อย ตอนที่ผมเปลี่ยนทุกครั้งเนี่ยผมจะใช้เป็นตัวนี้ มันก็จะไวดีครับ ไม่ต้องมาหมุนทีละอันละ สายสี่เรียบร้อยนะครับ ข้อควรระวังก็ ใครใช้ก็ระวังสายขาดนะครับ ถ้าเรา ไม่ชินมือนะ เห็นไหมสังเกตว่าผมจะดันสายใช้นิ้วชี้ดันสายให้มันอยู่ ข้างล่างนะครับ สาย สายมันจะได้ม้วนเป็นชั้นนะครับ อันนี้สายที่สามเนาะ เห็นไหมครับ จะม้วนเป็นชั้นเลย อืม เรียบร้อย ต่อไปสายที่หนึ่งนะครับ อ่าอีกตัวขาดไม่ได้ก็คือ tuner นะครับ ควรจะมีนะครับ เพราะว่าเพื่อการเล่นที่ ให้เสียงออกมาเที่ยงตรงนะครับ หก อี สายห้าเป็น เป็น A ครับ สาย สี่ D สายสามเป็น G สายสอง B สายหนึ่ง E นะครับ อ่าเช็คอีกทีนึง ผมจะผมจะเช็คจากสายหกลงมานะ สายหกต้องเป็น E เนาะ สายห้า A อ่าโอเค เรียบร้อยครับ ก็มีประมาณนี้นะฮะ เปลี่ยนสายง่ายมาก ตัวนี้ก็ถ้าใครไม่มีก็ติดต่อมาซื้อที่ผมได้นะครับ ตัวนี้ประมาณหกสิบห้าบาทเนาะ ครีมนี่ประมาณ ไม่เกินห้าร้อยครับ อย่างดีมาก แล้วก็โอเค เสร็จเรียบร้อย เราควรจะนวดให้มันนิดหน่อยนะครับ อย่าดึงแรงนะครับ เดี๋ยวขาด อ่า ทีนี้เช็คอีกทีหนึ่งนะครับ เรียบร้อย ก็ประมาณนี้นะครับ